สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง สาวแหล่ชาแนลครับ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการ ทำ ถังกรองน้ำนะครับถังกรองน้ำบ่อปลา บ่อปลาคาร์ฟ ดี ไอ วาย นะครับ เราจะมาล้างทำความสะอาดถังกันนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้ล้างนานนะครับ ตลอดทั้ง ฤดูฝนที่ผ่านมา ไม่ได้ล้างเลยนะครับ อันนี้ถังทำเองนะครับทำขึ้นมาเองนะครับ เราจะให้ดูว่า มันสกปรกขนาดไหน ดูนะครับฝุ่นเต็มเลย ไม่ได้ล้างนานมาก นานจริงๆครับที่ไม่ได้ล้างถังนี้ คุ้มนะครับถังนี้ใช้งบประมาณอยู่ที่ ไม่ถึง หนึ่งพัน นะ ประมาณห้าร้อย ก็จะมี skimmer นะครับ skimmer ไว้ดูดเศษขี้ปลาต่างๆ เข้าไปนะครับ แล้วก็ ดูดเข้ามาก็ไปกรองในถัง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองทำกันดูนะครับ มาดูกันนะครับ หลังจากที่เราเอาออกมาแล้วนะครับ ยกออกมาจากบ่อแล้วนะครับ ดูความสกปรกครับ อันนี้ นานมากนะครับ ดูเศษขี้ปลาครับ อันนี้ฟิลเตอร์เมดนะครับ แล้วก็ทิ้งออกมาก่อน นะครับ โอ้ มีลูกหอยเกิดด้วย ครับ เอาออกมา อันนี้ก็จะเป็นใยแก้วที่เราใส่ทิ้งไว้นะครับ เป็นใยแก้ว ดูความสกปรก อันนี้ต้องบอกว่านานจริงๆนะครับ ใช้เวลานานมาก ไม่ได้ล้าง เราไม่ได้ล้าง ไม่ต้องล้างทั้งบ่อนะครับ เราไม่ต้องปล่อยน้ำทิ้ง เราล้างแค่ตัวนี้ก็พอ ดูความสกปรก เราล้างแค่ตัวถังกรอง ก็พอนะครับ จากนั้นก็ เอาขึ้นไปติดติดตั้งเหมือนเดิม จะดูความสกปรกนะครับ นี่คือสิ่งที่เราใส่ไปในถังนะครับ มันก็จะมีแค่ฟิลเตอร์เมดกับ กับใยแก้ว แค่นั้นนะครับที่ผมใช้ ดูตัว skimmer ครับ ตันหมดแล้ว นานมากเลย ไม่ได้ใช้ เอาขึ้นมาทำความสะอาดให้หมด นะครับ นี่ก็เป็นตัว skimmer ที่วางให้ดูเมื่อกี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เริ่มเริ่มเท น้ำทิ้งนะครับ โอ้ ในถัง มาหลายจะน้อยพอเลย ฉีดน้ำล้าง ฉีดน้ำล้างทำความสะอาดถังก่อน อันดับแรก เสร็จ นี่ก็ ตัวฟิลเตอร์เมดครับดู แค่ฉีดน้ำใส่ ฟิลเตอร์เมดอันนี้ใช้มาประมาณสองปี ซื้อทีเดียว สองปี วิธีทำความสะอาดก็ทำแบบนี้ แยกออก ใช้งานต่อได้ ใครสนใจก็ลองเอาไปทำดูนะครับแบบนี้ ล้างเองเฮ็ดเองครับไม่ต้องเสียเงิน กล้องเข้ามาใกล้ๆมาดูตอนมันไหลลง ฟิลเตอร์เมดระยะเวลาใช้งานมันเนี่ย สองปีนะครับที่นี่ ซื้อจาก Lazada ไหลร้อยเก้าสิบเก้า ฉีดน้ำนะถ้าเป็นน้ำอันนี้มันน้ำประปามันไหลไม่ค่อยแรงนะครับ ถ้าเป็นน้ำปั๊มไดปั๊มมีไดจะไหลแรง อันนี้ก็ฉีดออกได้นะ ดู ตั้งแต่ ฤดูฝนฝนตก จนจะเข้าหน้าหนาว เพิ่งได้ล้าง แต่ไม่ได้ล้างทั้งบ่อนะครับเราเปลี่ยนแค่ถังมันนะครับ เปลี่ยนแค่ถังกรองมันก็สะอาดแล้ว น้ำมันก็ใส เหมือนที่ถ่ายให้ดูตอนต้นเลยครับอันนั้นคือน้ำที่เรายังไม่ได้ล้างไม่ได้เปลี่ยนเลยนะไม่ได้เปลี่ยนน้ำในบ่อออกเลย เราใช้แค่ถังกรองตัวนี้ตัวกรองเอาครับ อายุไขของฟิลเตอร์เมทเริ่มจะหมด หมดอายุแล้ว ใส่ครั้งหน้าต้องซื้อตัวใหม่มาแล้ว สำหรับคนชอบครับ ลองไปทำดูนะครับคนที่แบบเวลาเลี้ยงปลาแล้ว น้ำมันเขียว น้ำเป็นตะไคร่น้ำ ก็ลองเอานี้ไปดูนะครับ แต่ตัวกำจัดตะไคร่น้ำดีที่สุดก็ ปลาสายน้ำผึ้งนะครับเอามาเลี้ยงคู่กันเลยกับปลาคาร์ฟ มันจะเป็นตัวกัดตะไคร่น้ำให้นะครับกินตะไคร่น้ำมันจะทำให้บ่อสะอาดน้ำใส นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปทำความสะอาดบ่อย ถ้ามีปลาพวกนี้อยู่ด้วยนะครับปลาซ็อกเกอร์พวกนี้ สายน้ำผึ้งครับเป็นหลักกินดีเลยอันนี้ผมทดลองมาแล้ว ปล่อยซ็อกปล่อยสายน้ำผึ้งลงร้อยตัว ในบ่อหน้าบ้านนะครับ บ่อของผมเองนี่แหละ ปล่อยไปร้อยตัว พอมันโตขึ้นมามันกิน พื้นสะอาดมาก แทบไม่ต้องลงไปกวาด มันมีที่เคาะเคาะขาหน้าแข้งตัวเองครับ แล้วฉีดล้าง เสร็จ ทีนี้ก็ตัว skimmer มาครับกล้องมาดู เราก็จะทำความสะอาดเรื่อยๆ ว่าถ้ามีตัวนี้มันก็ ตัวนี้จะเป็นตัวดูด <coughs> ดูดน้ำเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งเอาแปรงก่อน อ่านี่ก็จะเป็นตัวดูด ทำความสะอาดนะครับ น่ะจะถอดได้ ถอดออกมาขัดแปรงสีฟันที่ไม่ใช้นะครับมาขัดเลย ขัดตามร่องหรือแปรงฟันนั่นแหละ มันมีตะไคร่น้ำติด
แล้ว
ครับนี่ก็เป็น เป็นใยแก้วครับ ใยแก้วที่นำมาใช้ครับซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแผ่นใหญ่อยู่นะครับ ล้างได้หลายรอบ เราตัดเอาแค่ แค่ปลายวงกลมมา ของถังหนึ่ง
อืม
นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งมาดูครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองใส่หินมั้งนะครับใส่หินเข้าไปมันจะมี มีตะกร้าข้างในนะครับตะกร้า ตะกร้ากองนะครับแล้วก็ลองเอา อ่า ไอตัวใยแก้ว ลงไปก่อนนะครับ อืมใยแก้วลงไปก่อน จะลองใช้สองอันดูนะครับสองชั้น กองถังอันนี้จะเป็นถังที่รับรับน้ำมาจากบ่อปลานะครับถังนี้ เสร็จแล้วก็จะเอา ฟิลเตอร์เมดครับ เอาฟิลเตอร์เมด เจาะรูเหมือนกัน นะครับ อ๋อฟิลเตอร์เมดลง โอเค มันจะเป็นระบบน้ำดันขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ อันนี้จะเป็นท่อรับน้ำเข้า จากปั๊มน้ำดึงเข้ามาใส่ตัวนี้นะครับ แล้วน้ำเรามันจะเป็นระบบดันขึ้นมาจากข้างล่างนะครับพอเต็มเนี่ยล้นเนี่ยมันก็จะเข้าท่อเนี่ย แล้วกลับมากองอีกชั้นนี้ตรงนี้เราก็กองอีกอันนึงครับ กองอีกชั้นหนึ่ง นี่เราก็ใส่แค่ ฟิลเตอร์เมดลงไปก่อนนะครับ ใส่ฟิลเตอร์เมดลงไป ใส่แก้วครับสองชั้นไปเลย ทุกอย่างใช้กองสองชั้นนะครับ ปิดด้วย ฟิลเตอร์เมดอีกทีนึง อ่า <coughs> หมดยังเสร็จแล้ว อ่าเราก็จะยกขึ้นครับ อ่ามาดูกันนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับดูการทำงานนะครับ นี่เขาก็จะดึงน้ำขึ้นมานะครับ ดึงน้ำขึ้นมาแล้วแรกๆก็จะมีขุ่นบ้างนะครับเนี่ย ก็จะส่งต่อ น้ำก็จะไหลออกมาทางนี้นะครับเราทำเจาะรูไว้สามรูนะครับ ตัว skimmer ก็หมุนนะครับ หมุนดึงน้ำได้ปกตินะครับ ตัวปลาเราก็ นอนเล่นสบายนะครับ ปล่อยทิ้งไว้สักคืนนึงสองคืนนะครับ ก็น่าจะใสนะครับ อ่า ง่ายๆนะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ งบประมาณถูกๆนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องสาวแหล่ชาแนลด้วยนะครับ แล้วพบกับคลิปดีๆกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ